สวัสดีครับตลอดระยะเวลา 40 กว่าปีที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่ประเทศไทยนั้นได้เปลี่ยนแผนพัฒนาประเทศโดยยึดแบบอย่างของตะวันตกเป็นต้นแบบนะครับโดยให้ค่าและให้ความสำคัญกับเรื่องของเงินกับอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมากกว่าที่จะคำนึงถึงเรื่องของความสุขในทุกๆมิติชีวิตนะครับนั่นก็ทำให้สังคมในชนบทโดยเฉพาะชนบทที่ห่างไกลแล้วก็ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับค่อยๆเปลี่ยนแปลงลงไปจากชุมชนที่เคยพึ่งพาอาศัยเป็นสังคมแบบเกษตรที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็สามารถที่จะยืนหยัดอยู่บนขาของตนเองได้ก็ค่อยๆอ่อนแอลงไปนะครับสังคมเกษตรกรรมกลายเป็นสังคมที่ยิ่งทำนั้นก็ยิ่งทุกข์ยิ่งหวังอยากจะรวยมากก็ยิ่งที่จะเป็นหนี้มากนะครับนั่นทำให้หลายๆชุมชนนะครับเริ่มที่จะย้อนกลับมาตามหาว่าอะไรคือความสุขที่ชุมชนของตนเองนั้นเคยมีและเคยเป็นนะครับและมีหนทางอะไรบ้างที่จะสามารถเรียกคืนความสุขเหล่านั้นกลับคืนมาได้พูดง่ายๆก็คือเริ่มต้นที่จะตามหาว่าอะไรคือต้นเหตุของความทุกข์และอะไรคือทางออกในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะครับชุมชนวังตะกอที่จังหวัดชุมพรนั้นก็น่าจะเป็นอีกชุมชนหนึ่งนะครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือบาดเจ็บสาหัสมาจากกระแสของการพัฒนาทำให้คนในชุมชนนั้นเกิดความแตกแยกและตั้งคำถามนะครับว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงจนทุกวันนี้พวกเขาค้นหาคำตอบเหล่านั้นเจอแล้วนะครับแต่ชุมชนที่ผมพูดถึงนี่คงไม่ใช่ชุมชนแห่งความสุขที่ถือว่าเป็นต้นแบบหรือว่าความสุขในแบบเทพนิยายนะครับแต่พวกเขานั้นน่าจะเป็นต้นแบบที่ดีที่สุดนะครับในการถ่ายทอดประสบการณ์ในการร่วมมือกันของคนในชุมชนที่จะสร้างชุมชนแห่งความสุขให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับพวกเขาทำกันอย่างไรบ้างติดตามหาคำตอบได้ในแผ่นดินไทยคืนวันนี้นะครับ
ที่นี่คือตำบลวังตะกอ ตำบลหนึ่งของอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ตำบลที่มีพิธีเข้าทรงผีแฉก พิธีกรรมแห่งความเชื่อ เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นที่พึ่งทางใจ ปฏิบัติสืบทอดกันมานานหลายชั่วอายุคน วังตะกอเป็นชุมชนริมแม่น้ำหลังสวน ที่ในอดีตเคยสมบูรณ์มั่งคั่งไปด้วยทรัพยากรดิน น้ำ ป่า เป็นอู่ข้าวอู่น้ำแหล่งผลิตอาหารของเมืองหลังสวน ผู้คนดำรงชีพด้วยการทำนาและสวนสมรมที่เต็มไปด้วยของกินได้ ทั้งพืชผักผลหมากรากไม้หลากหลายชนิด
ตรงนี้มันเป็นที่นากว้างใหญ่ไพศาลแค่ไหนครับ
เป็นพันไร่อะครับ
อ๋อเมื่อก่อนที่นาตรงนี้เป็นพันไร่
ที่นาตรงนี้เป็นพันไร่
สมัยที่ทำนาเนี่ยครับพืชพันธุ์ที่ชาวบ้านปลูกกันมีอะไรบ้างครับกำนัน
ก็มีปลูกเงาะไม่ใช่เงาะโรงเรียนนะเงาะผมขาวเงาะผมเหลืองเงาะเปรี้ยว
ครับ
มีมังคุดมีลังสาดมีลงกงในสวนผสมผสาน
อ๋อมีหลากหลาย
มีหลากหลายมีทุกชนิด
ครับ
แล้วก็อย่างแปลงข้างหน้าที่เราเห็นเป็นลิ้นอยู่เนี่ยที่มีมะพร้าวเนี่ยใต้ต้นมะพร้าวมีลูกมะปริง มีลูกจันทร์ มีลูกจันหอม
ครับ
มีส้มระกำมีทุกอย่างที่นี่มีขนุน มีกระท้อน
ก็เป็นสวนสมรมแบบที่บ้าน
มี เป็นสวนสมรมมีทุกอย่าง
ครับ
วังตะกอในสมัยก่อนนั้น ผู้คนมีชีวิตที่เรียบง่าย สงบสุข บนวิถีของการพึ่งพาตนเอง เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน เช่นเดียวกันกับสังคมส่วนใหญ่ในชนบทของไทย
ทำช่วยเหลือมึงช่วยเหลือกูและมีข้าวเกี่ยวไปเกี่ยวก็มึงช่วยนำช่วยนำก็มึงก็กูกันอยู่
อ่า
ช่วยเหลือกันไม่ได้มีการตั้งอะไรนะ
แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปตอนไหนอะครับ
เปลี่ยนแปลงตอนทีหลังก็มีคนอยู่มา ลมฟ้าทำฟ้ากันนี่แหละ
แต่แล้วแผ่นดินอู่ข้าวอู่น้ำที่เคยมีรากฐานทางสังคม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจที่เข้มแข็งมาจากเนื้อในของชุมชน ก็เริ่มเปิดรับกระแสที่ไหลบ่ามาจากภายนอก ตามทิศทางการพัฒนาประเทศที่เปลี่ยนไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับแรก ซึ่งกำหนดนโยบายการพัฒนาประเทศให้สอดคล้องกับยุคของการปฏิวัติเขียวที่มุ่งเน้นการเปลี่ยนฐานการผลิตแบบดั้งเดิมมาเป็นการผลิตเพื่อขาย โดยพุ่งเป้าไปที่ผลผลิตและกำไรสูงสุดตามแบบเกษตรกรรมแผนใหม่ ที่มาพร้อมกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและส่งเสริมให้ปลูกพืชเพียงอย่างเดียว ชวนเชื่อให้ใช้ปุ๋ย ยา สารเคมีทางการเกษตร เพื่อเพิ่มผลผลิตให้ได้มากที่สุด เมื่อการเพาะปลูกเป็นเพียงกิจกรรมการผลิตสินค้าตามกลไกของทุนนิยม แต่ไม่ใช่เพื่อความไพบูลย์แห่งจิตวิญญาณอีกต่อไป วังตะกอก็ไม่ต่างจากแผ่นดินอื่นๆในชนบทของประเทศไทยส่วนใหญ่ ที่ผืนดินอันอุดมที่เคยมีนาข้าวนับพันพันไร่ มีเรือกสวนและพืชผลนานาชนิดบริบูรณ์พออยู่พอกินพึ่งพิงตัวเองได้ ค่อยๆถูกเบียดทำลายไปจากการเข้ามาของเกษตรแผนใหม่และพืชเชิงเดี่ยว
เชิงเดี่ยวอย่างแรกที่เข้ามา
ก็ปาล์มน้ำมัน
ที่ชาวบ้านปาล์มน้ำมันเลย
ปาล์ม น้ำมัน
ครับ
ปาล์มน้ำมันแล้วก็มังคุด แล้วก็ทุเรียนหมอนทอง เงาะโรงเรียนที่ต้องปลูกให้เป็นแถวให้มันตรงให้มันสวย
ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชาวบ้านเริ่มที่จะพึ่งพาตัวเองไม่ได้อ่อนแอลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เวลาไม่ถึง10 ปีที่นาข้าวถูกเปลี่ยนเป็นนาปาล์มสวนสมรมที่ปลูกพืชหลากหลายถูกเปลี่ยนเป็นสวนผลไม้เชิงเดี่ยว มายาคติและความฝันถึงความร่ำรวยก็ค่อยๆถูกปอกเปลือกออกด้วยความเป็นจริงที่ปรากฏให้เห็น คนยิ่งอยากรวยมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นหนี้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเกษตรกรยิ่งทำยิ่งจนแต่ผู้ค้าปุ๋ยและเคมีภัณฑ์ทางการเกษตรกลับมีตัวเลขในธนาคารพอกพูนขึ้นทุกวัน พืชผลราคาตกต่ำเกษตรกรขายถูกแต่ต้องซื้อแพง สังคมที่เคยอบอุ่นเกื้อกูลกันเปลี่ยนเป็นสังคมตัวใครตัวมัน ขณะที่คนที่เคยเข้ามาสัญญาว่าการทำเกษตรเชิงเดี่ยวเพื่อขายคือหนทางที่จะเยียวยาความยากจนก็หายหน้าไปนับแต่วันที่ปัญหาและความจริงเริ่มปรากฏ
มันหัวกับพอคาโนนั่นอ๋อจะทำเสร็จกูพอได้สีนั่นสีไปแล้วเอาคนนู้นมาแล้วเลยใช้เราตัวลอยไปตายกับตายกันเลย
คนคิดเนี่ย ไม่เคยรับผิดชอบไง คนคิดให้ทำเนี่ย
ครับ
ไม่เคยรับผิดชอบในความคิด
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากที่นามาเป็นสวนปาล์มเนี่ย
ครับ
มันนักวิชาการคิด
ครับ
มันไม่ใช่ชาวบ้านอย่างผมคิด เขาบอกว่าต้องรวยประเทศนี้ต้องรวยรวยเพราะปาล์มน้ำมันรวยเพราะต้นยางพารา
ครับ
ก็เป็นเหตุให้คนเนี่ย ต้องเอาที่นาเนี่ยไปปลูกปาล์มน้ำมัน
อืม
เพราะว่าทำนาเนี่ยเหลือแต่ข้าวเหลือแต่ซังกับนี่เหลือแต่นี่กับซังอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าถ้าทำปาล์มเนี่ยต้องรวยวันรวยคืน
ก็ทิ้งนาปลูกปาล์มกันหมด
ทิ้งนาปลูกปาล์มในท้ายที่สุดข้าวกิโลละ50
ครับ
เสร็จ
ปาล์มก็ทะลักไม่รู้จะไปขายใคร
ปาล์มก็ทะลักไม่รู้จะขายใคร
ชาวบ้านวังตะกอถูกทิ้งให้จมอยู่กับซากนาร้างและกองปัญหาท่วมหัวเช่นเดียวกันกับกองพืชผลที่ขายไม่ออก เหมือนกันกับเกษตรกรส่วนใหญ่ในประเทศนี้ที่ถูกหลอกให้ทิ้งรากฐานเก่าแล้วเดินเข้าสู่บ่วงแร้วของนักล่าที่มาในนามของกลไกการตลาดและระบบทุนนิยม
ตอนนี้ถอนกี่ต้นนะครับ
หมดคนหนักร้อน
ถอนหมดเลย
คนมันเลยปลูกปั๊มถ้าว่าแต่มังคุดนี้ผมกล่าวว่าจะอดข้าวท่านเพราะปีนี้เป็นปีนี้ไม่เป็นถ้าปีแกเป็น ราคาทุก ได้แน่
ต้นทุนที่นักๆมันอยู่ที่ได้ครับ
ต้นทุนก็มังคุดได้ทางค่าปุ๋ย ค่าแรงงานก็การต้องใช้น้ำด้วยถ้าหน้าแรงเนี่ยก็ต้นทุนนี่ว่าไงว่ากิโลก็ไม่ต่ำกว่า10 บาทเลย
กาขึ้นโลราบาทครับซึ่งผมไม่เอาเลยซึ่งผมอายุมาแล้ว
ครับ
ซึ่งที่นั่นขึ้นไม่ไหวต้องจ้างซึ่งกับประกอบไม่มาขึ้นนายผมอยู่เลย ซึ่งปีแล้วโลราบาท ต้องคิดเลย